เตรียมงานวัดสองพี่น้อง เอ็ม พี อาร์ ยู สู้เย
วันนี้เราทำจิตอาสาช่วยงานจุดประทีป
่ ตอนนี้จะมีเตรียม mark จุดค่ะ เป็นการ mark จุดเพื่อวางโคม แล้วก็เป็นจุดให้สาธุชนได้นั่งค่ะ จะได้เป็นระเบียบ
สิ่งที่ประทับใจวันนี้นะครับ คือพวกเรานะครับได้มาเป็นส่วนหนึ่งในการทำให้งานนี้นะครับสำเร็จครับ
พี่ๆที่นี่ค่ะ ค่อนข้างที่จะ friendly แล้วก็ใจดี
สิ่งที่ได้พัฒนาจากการเป็นอาสาสมัครนะคะ ก็คือได้ฝึกความอดทนค่ะ แล้วก็ความมองเห็นภาพรวมกับความเป็นระเบียบค่ะ
ถ้าเรื่องที่ฝึกตอนมาที่นี่จะเป็นเรื่องความอดทนแล้วก็การใช้สมาธิ
วันนี้ได้ฝึกการมองภาพรวมของงานทั้งหมดค่ะ แล้วก็ฝึกสติแล้วก็มีความเป็นระเบียบ
แล้วก็ยังมีความปลุกความเป็นจิตอาสาในตัวของพวกเราในการชอบความช่วยเหลือมาช่วย งานนี้ให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี